ครับ ตอนนี้สาวน้อยเมืองสว่างกำลังพาพี่น้องมาเที่ยวที่ผาแต้ม อำเภอโขงเจียม หรือว่าอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับ ตอนนี้กำลังเที่ยวอยู่ข้างบนครับ หน้าผา ข้างขวามือนี่ก็เป็นประเทศลาวเลยครับ ทางใต้นี่ ฝั่งนี้คือเป็นประเทศไทยอยู่ครับผม แต่ว่าข้างด้านลงไปเหลียวมองเห็นเป็นคือแม่น้ำโขงครับผม แม่น้ำโขงครับ มีนักท่องเที่ยวมาชมหลายครับพี่น้อง มาดูมาเที่ยวที่ผาแต้ม อันนี้อยู่บริเวณด้านบนครับ ตรงหน้าผาด้านบน ฝั่งขวามือนี่ก็เป็นน้ำโขง และก็ฝั่งด้านในขวาตรงไปทางพุ้นก็คือประเทศลาวครับ ครับ นี่คือเดินเที่ยวชมอยู่ตรงผาแต้มครับ หน้าผาแต้มครับ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมหลายครับ แอคชั่นใส่วิวสวยๆครับ อันนี้คืออยู่ด้านบนครับ ไอ้ป้ายผาแต้ม นักท่องเที่ยวก็มาแอคชั่นใส่ป้ายครับผม ครับ สาวน้อยกำลังเบิ่งอยู่ เอ้า ป้ายผาแต้ม <laughs> เดี๋ยวครับ นี่นักท่องเที่ยวสวยๆก็มาแอคชั่นครับ หลังจากเที่ยวอยู่บริเวณด้านบนผาแต้มแล้ว วันนี้เฮาก็
ผาแต้มนะคะ
จะ
ชมวิว
ลงไป
อุทยาน
ชม
ผาแต้ม
ไฮไลท์สำคัญของผาแต้มก็คือ ตรงใต้ถ้ำ หรือว่าตรงหน้าผาข้างล่าง อาจจะมีวาดภาพวาดสมัยโบราณครับ คนโบราณเพิ่นวาดไว้หลายอิริยาบถ เพิ่นว่ามีเป็นความยาวของข้างล่างนี่ก็เป็น 3-4 กิโลเลยครับพี่น้อง แต่ว่ามาช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนอยู่ อาจจะเข้าไปบ่ถึงเนาะ
นักท่องเที่ยวมา
แต่ว่าก็ทางทีมงานเฮาก็จะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งไปชมว่าสิได้เข้าไปได้ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ตรงนี้เราก็ชมอยู่บริเวณด้านบนซะก่อนครับ นี่คือบริเวณด้านบนของหน้าผาแต้ม สวยงามอีหลีพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็ต่างแอคชั่นใส่ต่างๆ ครับ บัดนี้เฮาก็คิดว่าสิลงไปครับ คิดว่าสิลงไปข้างล่างครับ
มา
ลงไปเที่ยว
อยู่ฮ่มต้นไม้
หรือว่าชมไปชมภาพวาด
ออนซอนต้นไม้เก่ง
ตอนนี้อยู่ข้างบน
ย่างไปเบิดทั่วเบิดนี่
ลมบรรยากาศเย็นสบายครับพี่น้อง
กว้างไกลคัก นี่คือพระลานหิน
ลมเย็นสบายดี บรรยากาศดีที่สุด เลี้ยวไปทางแม่น้ำโขงสุดลูกหูลูกตาครับ ข้างบนนี่คือ ลานผาแต้มอันสวยงามครับพี่น้อง มีนักท่องเที่ยวชายหญิงพาลูกพาครอบครัวมาเที่ยวมาชมบรรยากาศอันสวยงามครับ ตอนนี้เราก็จะลงไปข้างล่างครับพี่น้อง หลังจากชมวิวอยู่ข้างบนแล้วเราก็สิลงไปข้างล่าง ไปข้างด้านผาข้างล่างคือเขาเอิ้นว่าผาแต้ม ผาแต้มคือเป็นคนโบราณสมัยก่อนอยู่นี่ แล้วก็เขียนภาพหลายอย่างไว้ว่าเขียนภาพแบบใดแน่ คือว่าภาพวาดสมัยโบราณหลายพันปี แต่ว่าบ่ลบเลือน มันจะเป็นจั่งใดครับพี่น้อง เฮาลงไปติดตามชมไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะครับ ติดตามไปนำกันครับผม ครับ คือนี่คือเส้นทางที่จะลงไปเบิ่งภาพเขียนหรือว่าภาพสีเนาะ ห้ามครับ ระวังลื่นครับ ตอนนี้เป็นหน้าฝนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อนลง บ่อนลงครับ นี่บันไดลงข้างลง มีนักท่องเที่ยวลงไปหลายแล้วครับ กำลังจะขึ้นมาก็มี
หลัง 17
นักท่องเที่ยวขึ้นมาก็มีลงไปก็มีครับ
เป็นกิโลเลยเด้เนี่ย
นี่กำลังสาวน้อยกำลังจะพาพี่น้องลงแล้วครับ สาวน้อยเมืองสว่าง ลงไป
3.4 กิโลไปกลับ
ครับ เพิ่นว่ามีอยู่ 4 จุด แต่ละจุดนี่ห่างกันเป็นกิโลกิโลเลยครับพี่น้อง <laughs> เพิ่นว่าความยาวของ
ถ้าผู้ใดใส่รองเท้าผ้าใบ
หน้าผาแต้มนี่ก็ ประมาณ
ตัวนี้เนาะ
3 กิโลกว่าเกือบ 4 กิโลเพิ่นว่าจั่งซั้นอันนี้
รองเท้าแตะยากถอดเกิบย่างดีกว่าตัวนี้
ได้ยินมาครับข้อมูลอาจจะ
กับเกิบซุป เกิบซุป
บ่ตรงเนาะ เฮาคร่าวๆกันไว้ อันนี้คือจะลงไป
เข้าไปนั่นน่ะ
ดูภาพวาดที่ข้างล่าง
อยู่ใน อันย่างไปเข้าไปอยู่บันย่างกลับนะ
หน้าผา ข้างล่างครับผม นี่บันไดลงครับ สาวน้อยพาพี่น้องเดินชม
เห็นปะ
ตอนนี้กำลังจะลงไปชม
กำลังลงไปแล้วครับ
กำลังสิเดินลงไปชม
<laughs> สู้ๆเลยครับพี่น้องครับ
ภาพเขียนสีประวัติศาสตร์
เพิ่นว่า
ยาวนาน 3,000 ปี
สวยงามเราก็ต้องไป ให้มาแหล้วเนาะ
ต้องย่างประมาณ3 กิโล
มาฮอดแล้วก็ต้องไปให้ถึง
3 กิโล 400 เมตร
ครับ บันไดลงไปครับ
ต้องใช้ความทรหดอดทน
นักท่องเที่ยวเทิงไปเทิงมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาถ้าลงไปขึ้นมาสลับผลัดเปลี่ยนกันอยู่จั่งซี้ครับเมิดมื้อเมิดวันครับ
ส่วนไปเดินให้รีบเดิน เพราะว่าขากลับ เพราะว่า
ที่ผาแต้มอำเภอ
โอ้ คนโบราณนี่ก็เก่งคักเนาะ
โขงเจียมหรือว่าอุทยานผาแต้ม อุทยานแห่งชาติผาแต้มครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์คนสมัยโบราณ เพิ่นพระวาดไว้ให้เราคนรุ่นหลังได้ดูได้ชมครับ อันมัน ลือไปทั่วโลกครับผาแต้มนักท่องเที่ยวบ่ว่าจะ ชาวต่างชาติบ่ว่าจะเป็นฝรั่งอินเดียอิหยังก็มาหลายครับ
ถ้าคุณ
เกาหลี ประเทศลาว
ภาพเขียนสีกลุ่มที่หนึ่ง 200 เมตร
หลายคักครับพี่น้อง
มันจะมีอยู่สามสี่กลุ่มบ่เด้
แต่ละจุดแต่ละจุดว่ามันเป็นอิหยังแหน่เพิ่นก็
เฮาก็อาจจะบ่ไปครบกลุ่มก็ได้
ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็เขียนไว้
ระวังหินหล่น
ว่าตรงนี้เป็นหยังเป็นหยังครับนี่คือเส้นทางลงไปครับ ด้านซ้ายนี่เป็นผาครับด้านขวานี่ก็เป็น เหวลึกครับ เป็นป่าเหวลึก ลงขวาลงไปถ้าเป็น
นี่ก็คือ
ขวาลงไปข้ามโขงไปก็คือประเทศลาวครับ
บ่อใหญ่ค่ะ
นี่คือ ผาแต้มผาแต้มอันนี้ก็คือกิ้งกือ
รอยต่อของหมวดหินภูพานและหมวดหิน
ครับ ครับนี่เมื่อยกันพัก นั่งพัก
เสาบัว
นักท่องเที่ยวก็นั่งพักแล้วก็ถ่ายรูปกัน ครับนี่คือคนสมัยโบราณเพิ่นอยู่นี่นะครับ นอนอยู่ในนี่เลย
หินเป็นชั้นๆเขาเรียกว่าหินปูนหินทราย
คนหลายสิบ ล้านปี มาแล้วครับ นี่นักท่องเที่ยวเพิ่นก็ขึ้นมาหลังจาก เพิ่นไปเที่ยวชมแล้วเพิ่นก็ จะกลับมา
โอ้มองนี่เย็น
ครับ
เลิกหน้าผาขึ้นทางเทิง
ด้านบนก็มีรังผึ้งครับรังผึ้งหลายหลายเพิ่น รังผึ้ง
200 เมตร
หลายครับเพิ่นก็จะประกาศไว้อยู่ติดประกาศไว้อยู่ระวัง ผึ้งด้วยครับระวังผึ้งต่อยประมาณนี้ครับอันนี้นักท่องเที่ยวเพิ่นไปฮอดแล้วเพิ่นก็ดูชมแล้วก็กลับมา
สวยมากเลยแหละครับ
คนที่มาทีหลังก็เดินต่อไปครับพี่น้องครับนี่คือหน้าผา ด้านข้างบนพู้นน่ะคือจั่งด้านบนที่เราเบิ่งอยู่วิวข้างบนครับ หน้าผาผาแต้มครับ ครับสูงน่ากลัวครับ ถ้าหินร่วงลงมาก็ใส่คนอยู่ข้างล่างก็ตายคือกันหมดล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่เห็นผู้ใดอันตรายหรอกครับ บ่ร่วงอันนี้ก็นักท่องเที่ยวเพิ่น เดินกลับมาครับ เหนื่อยพอสมควรครับ <laughs> พาครอบครัวมาเนาะ
นี่คือทางที่จะลงไป
นักท่องเที่ยวต่างประเทศก็หลายครับฝรั่งก็มาครับ
ไปชมภาพเขียนสีประวัติศาสตร์
สาวน้อยเพิ่นว่าไปไปให้ถึงไปให้ถึง
3,000 ปี
<laughs> สิมาถึงไสน้อสาวน้อยเนาะ ครับอันนี้คือตอนที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันมีความยาว ยาวคักเลย มาเที่ยวข้างบนก็มาเที่ยวข้างล่าง ก็เลย สิใช้เวลาสองตอน ถ้าพี่น้อง อยากชม
เขียนผนัง
ว่าต่อไปยาวขนาดใดแล้วก็มีความเป็นมาจั่งใดแหน่ โปรดติดตามตอนที่สองด้วยนะครับพี่น้องครับ
ที่หนึ่ง
ตอนนี้เราก็เบิ่ง
ผาขาม
ตอนแรกซะก่อนเนาะว่าที่เราไปถึงไส
ไปต่อบ่หรือเอาแค่กลุ่มที่หนึ่ง
นี่ครับจะมีภาพวาดประวัติศาสตร์หรือว่ามีหยัง
อันนี้กลุ่มที่หนึ่ง ภาพเขียนกลุ่มที่หนึ่ง
ที่เพิ่นก็ติดป้ายอันนี้ก็ทางด้านขวามือเป็นศาลา
ภาพขนาดเล็ก เห็นไหมคะ
อันนี้จุดที่หนึ่งครับเราเดินมาฮอดจุดที่หนึ่งแล้วครับพี่น้อง
นี่เป็นรูปปลาสองอัน
ถ้าเมื่อยล้าก็พักอยู่ตรงศาลา มีศาลาให้นั่งครับ
<laughs> เป็นเส้นตั้งและเส้นเฉลียง
อยู่ด้านขวามือ
บางตอนก็เป็นเส้นนอน
นี่
มาต่อกับเส้นแนวตั้ง
จุดนี้คือจุดที่หนึ่ง
ถ้าอยากขึ้นไปชมวิวตรงนี้ก็ไป
ก็จะมี ภาพวาดให้อยู่แต่ว่าก็ยังบ่
แล้วก็กลุ่มที่สอง
สวยครับมันต้องลงไปอีกเพิ่นว่า
สงสัยเราจะไปถึงกลุ่มที่สองเราก็
ถึงจะสวย ถึงจะงาม ถึงจะเด่น
ทาง เลี้ยวกลับ
ก็เลยติดตามไปอีกครับพี่น้อง ไปหา
โอ้โห
ครับความสวยของหน้าผา นี่คือผาแต้ม อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
ตรง
ผาแต้ม อุทยานผาแต้มแห่งชาติ
ขาไว้กับยางเมื่อ
อุทยานแห่งชาติผาแต้มนี่ เป็นที่เลื่องลือ หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง ผู้ใดมาอุบลแล้วต้องแวะมาผาแต้มมาชมความงาม หรือว่าสู้ลงมา ดันลงมา มาดูมาชม ภาพเขียน จาก คนโบราณ เป็นประวัติศาสตร์ไว้ตั้งหลายพันปีมาแล้วครับพี่น้อง
ริมหน้าผา
นี่คือ คนเดินลงมา
ริมหน้าผาแต้ม
นักท่องเที่ยวเดินลงมาจนทางแปลนหมดแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าหน้าผาด้านซ้ายมือนี่คือหน้าผาล้วนๆครับ
มันมีห้างเผิง
พู้นน่ะมองขึ้นไปสูงๆก็คือตรงที่เราอยู่ข้างบนครับ จะเหลียวไปเห็นประเทศลาว
เห็นห้างเผิง
ตอนนี้เราอยู่ข้างล่าง หน้าผาข้างล่างครับผม ตรงที่คนโบราณเพิ่นอยู่อาศัย ครับ น่ากลัวครับพี่น้อง เป็นตาย้านอยู่ แต่ว่าก็ว่ามีหมู่มีพวกหลายเนาะ นักท่องเที่ยวมันก็มาหลายคนไปเที่ยวกันหลาย ถ้าสมมุติว่าไปจักคนถึงสองคนบ่กล้าลงไปหรอกครับ น่ากลัว เป็นตาย้าน ครับ แต่ว่ามามื้อนี้นักท่องเที่ยวมาหลายคนหลายครับ
แต้
ก็เลยสู้กันไปครับ เพราะว่า มันมีหมู่มีพวกหลายเดะ <laughs> ครับนักท่องเที่ยวมันก็สู้ เราก็สู้คือกันครับ แต่คนแก่ๆเนี่ยเพิ่นก็อายุหลายแล้วเพิ่นก็ว่าสวย เพิ่นมาแล้วก็ดันลงมาให้ถึง ให้ได้มาเห็นด้วยตาตัวเองสักครั้ง หนึ่งครั้งในชีวิตที่มาผาแต้มเพิ่นว่าจั่งซั้น ครับผาแต้มอันสวยงาม
เอานั่งทาพออยู่นะ
ครับสาวน้อยเพิ่น ก็สินั่งเมื่อยพักผ่อนครับตอนนี้
พ่อเมื่อพ่อกลับมาได้หนูนั่งทาอยู่
ทีมงานช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล ก็เลย
หนูจะรออยู่แถวนี้
ไปต่อครับ ไปต่อ คณะท่องเที่ยว สิไปจุดที่สองพู้นล่ะครับหลังจากผ่านจุดที่หนึ่งมา
ครับเชิญเลยครับ ไปแล้ว
ตอนนี้สาวน้อยเพิ่นก็อาจจะพักผ่อนอยู่ตรงศาลาเนาะ
ไหนขนม
วันนี้เรา ช่องจำลองลิ้นเงินจะพาพี่น้องต่อไปไปชม ตอนที่สอง ครับนี่นักท่องเที่ยวเพิ่นกลับมา
สวยไหมครับ
สวยครับ
ครับ <laughs> เพิ่นว่าเหลืออีกประมาณ3 กิโล
ใกล้จะถึงแล้วยังครับ
<laughs> ครับ
ว้า
ครับผม เอาฝากช่องจำลองลิ้นเงินชาแนลด้วยพี่น้องเด้อโปรดกรุณา ซอยชมซอยกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ ช่องจำลองลิ้นเงินชาแนลขอกราบขอบพระคุณมากๆที่ท่านให้ความกรุณาชมและก็กดติดตามให้ ครับ
สวยไหมครับ
มีคลิปดีๆก็จะได้
สวยมากเลยครับ
นำมาเสนอมานำมาให้พี่น้องได้ชม
โอ้
คลิปนี้ ก็สิเอาไว้ประมาณนี้ครับขอกรุณาโปรดติดตาม ช่วงที่2นะครับพี่น้องเด้อไปฮอดสิไปฮอดช่องที่2ที่3หรือจั่งใดกรุณาโปรดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับผม
โอ้ย ตกคน
สมุนไพรดีทิพย์นะคะมื้อนี้พามาเที่ยวประตูท่าแพเชียงใหม่ค่ะ ปวดเมื่อยแข้งขาเจ็บหลังเจ็บแอว กินบ่แซ่บนอนบ่หลับ เป็นโรคกระเพาะกรดไหลย้อน กินสมุนไพรดีทิพย์ค่ะ นะคะอย่าลืมใส่สบู่ดีทิพย์ค่ะ ผิวจะสวยเด้งเต่งตึงค่ะ เป็นสบู่ทองคำค่ะ สบู่ทองคำทองคำ สบู่ทองคำดีทิพย์ค่ะ